สวัสดีค่ะ อบอุ่นไฮโซเซนเขียนความในใจถึงภรรยา มิวนิษฐา หลังคลอดลูกคนที่สอง เรียกได้ว่าคลอดลูกชายคนเล็กของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับมิวนิษฐา ภรรยาสุดที่รักของไฮโซเซนธราพุทธ โดยคุณแม่ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Welcome to the world baby ทางด้านของสามีก็ไม่น้อยหน้าได้ลงภาพลูกชายพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า ยินดีต้อนรับหนุ่มน้อยของครอบครัวเรา ล่าสุดไฮโซเซนได้ออกมาโพสต์ ไอ จี Story เผยความในใจถึงภรรยาสุดที่รักว่า ขอบคุณคุณแม่มิวนิษฐามากๆเลยนะครับ มิวเก่งมากๆ ขอบคุณที่อุ้มท้องทั้งมารินและหนุ่มน้อยมาตั้งเก้าเดือน ดูแลสุขภาพตัวเองและลูก คนที่เป็นแม่ทุ่มเทและเสียสละมากๆ มิวเก่งมากๆเลย รักและขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ